ค่ะที่นี่ปางไฮนะคะ วิธีมาก็คือมาจากถนนดอยสะเก็ดแล้วก็เชียงเชียงรายนะคะ
ใช่
ค่ะ
เชียงรายนะคะ
ค่ะ
วิวก็สวยงามมากเลยนะคะ
ใช่แล้วเราไปเชียงรายเออแต่แต่ถ้าเลิกจากเซ็นทรัลเฟสแล้วก็มาเนี่ย ประมาณสี่สิบกิโลเมตรนะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะเด็กเขาทำอะไรกันคะ
พ่อการหนูหิวข้าว
เหมือนสมจริงแม่ไหนดู
ดูบรรยากาศ อือ
อุ๊ยพ่อมันโล่งๆอ่ะขึ้นไปลักของกันไหม
เฮ้
หยอกหยอก
ยข้างบนโลกเยอะปะไปขโมยโทรศัพท์กัน
นอนไปเลยนอนไปเลย
ใครจะเห่าด้วยไหม พ่อไหมอะไรแมงวันตอมแล้ว พอแล้วลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยพอแล้ว พอแล้ว
ฮะ
ถิงหิวข้าวไหม
หิว
นี่ไงเรากำลังเก็บเดี๋ยวของมากินให้
นี่นี่มีลูกสมุนมามาช่วยเก็บกวาดด้วย
เออ
ลูกสมุน
ถิงอยากกินอะไรขอเขาดิ ขอเราหาได้ไปขอเขาหน่อยเลยขอ ขอน้ำขอน้ำแก้วหนึ่งค่ะเร็วๆ ถ่ายแล้วเนี่ยถิงถ่ายแล้วเนี่ย ถ่ายแล้ว เออได้ดิลองนั่งดูดิสวยไหม เออ แข็งไหม
แข็งมาก
เอา ไปเราไปนั่งตรงอื่นก่อนมีตรงที่ไหนที่ไหนได้ทำนั่งได้อีกแล้ว
เอ๊ะ มีลูกพี่ด้วยลูกพี่
ถิงกัดเลย กระโดดกัด
เฮ้ยเดี๋ยวกลัวมันกัดอ่ะ
กระโดดกัดเลย
เฮ้ยพ่อมันจะกัดหนูเหรอ นั่งกับหมา
ขยับใกล้หน่อยดิ
กลัวลูกพี่กัดอ่ะ กลัวโดนกัด
ไป เดินพาชมตรงไหนต่อ สั่งน้ำไหมไปที่บาร์น้ำกันไหม ไปที่บาร์น้ำกันไหมสั่งน้ำชากัน
สั่งอ่ะ
เออไปเดี๋ยว
นี่หนูเอ้ยนี่หนูว่าไปถ่ายรูปกันตรงนี้กันดีกว่า โอ้ยร้อน เก้าอี้ร้อนมาก
อ่ะเอาละ เราทำหน้าทำหน้าแบบไม่ร้อนนี่ทำหน้าแบบไม่ร้อนอ่ะไม่ร้อนเลยอ่ะ
ไม่นอนเลย
เออ อ่ะ
ได้แล้ว รูปสวยไหม รูปสวยไหม
สวย
ค่ะสรุปแล้วนะคะที่นะคะบรรยากาศก็ดีดูเป็นวิวภูเขาเลยค่ะ
อยู่กลางดอยเลยอะเนาะ
แล้วก็ ใช่แล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยมากโดยเฉพาะตรงสะพานนี้ผิงชอบมากเลยค่ะ
แต่เดี๋ยวไปแวะซื้อกาแฟชิมสักแก้วหนึ่ง
ค่ะ ใช่เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปซื้อกาแฟกินลองชิมกาแฟของที่นี่ดู
แล้วเสร็จแล้วเราก็จะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปเขื่อนแม่กวงกันต่อนะคะ
เคปาไปซื้อกาแฟกัน
ใช่ตอนนี้กำลังเดินไปซื้อกาแฟ นี่
สั่งชาเขียวเหรอ
ใช่แล้ว
ไหนลองชิมสิ
อืม เฮ้ยอร่อยหวานน้อย
อ่ะน้อยเหรอ
อืมอร่อย
อ๋อเราไปนั่งจะนั่งกินตรงนู้นก่อนก็ได้ปะ เออ โอเค เป็นไงบ้าง โดยรวมก็โอเคเนาะเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อดีกว่าเนาะเออ
โอเคอร่อยอร่อย
อากาศเย็นมากเลยใช่ไหม เย็นสบายขนาดนี้หน้าร้อนนะเนาะ
ใช่ ใช่วิชาเขียวอร่อยมากเลยหวาน
อันนี้หน้าร้อนหรือหน้าฝน
หน้า หน้าหน้าหน้าฝน หน้าหน้าหน้าร้อน
<laughs> หน้าร้อนหน้าฝนที่ร้อนมากนะแต่ก็ที่นี่เย็นมากเลยเนาะ ดูดิดูดิ อยู่กลางป่าเลยอะ ได้บรรยากาศมากเลยอะ
ถ่ายถ่ายถ่ายชาเขียวด้วย
อ่าถ่ายชาเขียวด้วยอ่ะ อ่าเดี๋ยวถ่ายชื่อร้านที่ ปางไฮ โอเค ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันต่อที่
เขื่อนแม่กวง
เขื่อนแม่กวงเนาะโอเคครับสวัสดีครับอ้าว
ใช่
ถ่ายเลยผิง
อันนี้ถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายแล้ว
มึนหัวแล้วเนี่ยหมุนมาสองรอบแล้ว สี่